สวัสดีครับผมช่างสิทธิ์จากบริษัทสุทธิสานะครับวันนี้เราจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูวิธีการตัดแผ่น OK Stone นะครับหรือแผ่นหินเทียมของบริษัทสุทธิสานะครับ นะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับ แผ่น OK Stone ของเรานะครับจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับคูณหกสิบเซนติเมตรนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการตัดนะครับวิธีการตัดที่ใช้โต๊ะตัดเลื่อยวงเดือนนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแผ่น OK Stone สี สีทองนะครับซึ่งของเรามีทั้งหมดห้าสีนะครับคุณลูกค้าอาจจะสังเกตเห็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยฮะจะมีกระดูกอยู่นะครับเป็นกระดูกแผ่นนะครับเราสามารถตัดแผ่นมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับในกรณีที่คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้แผ่นที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับก็สามารถตัดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะครับ ตัดโดยใช้เลื่อยวงเดือนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการตัดเนี่ยนะครับตัดได้หลายอย่างนะครับจัดใช้ลูกหมูก็ได้นะครับอุปกรณ์งานไม้ทุกอย่างก็ตัดได้นะครับตอนนี้เราจะใช้โต๊ะที่เป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับตัดนะฮะ จะเห็น โอเคปิดเครื่อง ครับตอนนี้นะครับเราตัด ตัดไปแล้วนะครับหนึ่งส่วนในสี่ส่วนนะครับ นั่นหมายความว่าในหนึ่งแผ่นเนี่ยเราสามารถตัดชิ้นเล็กได้ถึงแปดนะครับพอตัดชิ้นเล็กแล้วเนี่ยได้ได้เราก็จะตัด ตามกระดูกของเขาที่อยู่ข้างหลังเดี๋ยวดูทางนี้ครับ ฮะ วิธีการเรียงต่อนะครับก็ต่อได้ตามใจชอบนะครับซึ่งถ้าตัดเป็นชิ้นเล็กแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ อารมณ์ที่เป็นแผ่นหินที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับคุณลูกค้าก็สามารถสลับได้ว่าจะลายไหนจะอยู่ข้างล่างข้างบน นะครับยังไงสนใจสินค้า OK Stone ของบริษัทสุทธิสานะครับสอบถามมาได้นะครับ